สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับณวันนี้นะครับก็ไม่ได้เรื่องแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน ชัยธวัฒน์ ไม่ว่าจะพรรคต่างๆประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย แล้วก็คนที่มีอำนาจ ผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติผบ.ทบ.ทร.ทอ.ผบ.สูงสุด ไม่ได้ใครออกมาพูดจาให้มันแบบจริงๆจังๆในเรื่องเกี่ยวกับตะวันบีบแตร ไล่ขบวนเสด็จแล้วก็ใช้ถ้อยคำซึ่ง เลวระยำมากๆเมื่อวานผมทำคลิปไปแล้วผมก็พูดผิด ผมฟังเผินๆไม่ได้ฟังละเอียดคือฟังไม่ได้สับแล้วจับมากระเดียดว่า ตะวันมันขอโทษแล้วปรากฏว่ามันขอโทษที่มันขับรถเร็ว อย่างนี้เขาเรียกว่ากวนตีนกวนส้นตีน นึกว่าจะขอโทษที่มันบีบแตร ไล่ขบวนเสด็จ เลวระยำมากๆแต่ผู้คนในบ้านเมืองแม่งเงียบ มีแต่พวกข้าราชการเกษียณมีแต่พวกตำรวจเกษียณ ที่ออกมาพูดจาปราศัยในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือไงนายกเศรษฐาไม่ขึงขัง หาเหวอะไรเลยเหรอวะ ฮะ ไม่เอาจริงเอาจังหรือปล่อยผ่านไปได้ยังไงวะ และโดยเฉพาะ คุณพิธาคุณชัยธวัฒน์ก็พูดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรให้ท้าย ตะวันให้ท้ายกลุ่มทะลุวัง วันนี้นะครับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 15:30 น.เขาจะรวมพลกันถวายกำลังใจทูลกระหม่อมอาจารย์ พลเอกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเทพองค์พระเทพซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกเขา ท่านเป็นอาจารย์ให้กับนักเรียนนายร้อย โดยมีกำลังพลของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนปิยชาติพัฒนา ร่วมทำกิจกรรมกันณหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านครนายก โดยมีข้าราชการนักเรียนนายร้อยจปร 1,600 นาย รวมถึงมวลชนในพื้นที่ พร้อมทั้งยอมรับว่าการทำกิจกรรมดังกล่าวมีสาเหตุจากกรณีที่มีการป่วนขบวนเสด็จ ของทูลกระหม่อมอาจารย์ ถูกนักกิจกรรมบีบแตร และพยายามขับรถแทรกขบวนในระหว่างเสด็จ พระราชดำเนินพระราชกรณียกิจในช่วงที่ผ่านมา เอาละมึง พวกทะลุวัง มึงเจอนักเรียนนายร้อยเอาละมึงแต่เขามี ระเบียบวินัยนะเขาก็แสดงออก ทางสัญลักษณ์ ไม่เหมือนในสปปส.ซึ่งแสดงออกทางการใช้ความรุนแรง แล้วก็ไปกระทืบจะไปกระทืบเขาถูกเขาสวนกลับ เสียฟอร์มไปเลย ผมนะครับมีโอกาสได้ รับเสด็จ สมเด็จพระเทพหลายต่อหลายครั้งมาก ครั้งแรกตอนที่ผมรับราชการอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ได้มีโอกาส ไปรับเสด็จพระองค์ท่านซึ่งไกลมาก ไปในถิ่นทุรกันดาร กันดารมากๆขับรถออกจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ประมาณ ร่วม2 ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึง บริเวณที่จะไปรับเสด็จท่าน โอ้โหขับรถไป นานมาก เป็นถนน ยางมะตอยผสมถนนลูกรัง แต่ผมก็เอะใจนะว่าเอ้ยทำไมถนนมันดีจังวะ ปกติถนนลูกรังมันจะเป็นหลุมๆบ่อๆเป็นก็ขับไปต้องโยกกันไปตลอดทางแต่นี่ขับไปโดยราบเรียบ <coughs> ก็มารู้ ที่หลังว่า พระองค์ท่าน เสด็จ โดยรถยนต์เช่นกัน ทั้งๆที่ไปเฮลิคอปเตอร์แป๊บเดียวถึง เหตุผลของการเสด็จ โดยรถยนต์ ท่านมีเหตุผลของท่าน ท่านบอกว่า ถนนได้ดี พอรู้ว่าท่านจะเสด็จ ปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ทางข้าราชการก็จะทำถนน ให้ดีเพื่อให้ท่านเสด็จ พอหลังจากนั้นประชาชน ก็จะได้ใช้ถนนที่ดีนี่ท่านรู้ ว่าข้าราชการเรามันพวกผักชีโรยหน้า นะครับอันนั้นตอนเด็กๆนานละตอนผมอายุ30ได้มั้งรับราชการอยู่ที่สุราษฎร์ธานี เป็นความประทับใจมากๆ <coughs> และเคยรับเสด็จที่มาบุญครองครั้งหนึ่งอันนั้นท่านเสด็จ เป็นการส่วนพระองค์มาร่วมงาน ที่โรงแรมนะครับ อยู่ติดกับมาบุญครองนั่นแหละครับ ก็ได้มีโอกาสรับเสด็จท่าน แล้วที่พิษณุโลกเนี่ย ได้รับเสด็จหลายครั้งมากเพราะว่าท่านจะเสด็จมาที่โรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน ทุกปี และผมก็เป็น ผู้อำนวยการกลุ่ม ผมเป็นหัวหน้าหน่วยที่ดูแล ชาติการนครไทย แล้วก็ดูแลโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนด้วย ท่านก็จะมาแล้วผมก็มีโอกาสได้ เข้าไป ถวายงานท่านในห้องเล็กๆ หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน และครั้งล่าสุด ผมเป็นที่ปรึกษา ตอนนั้นไม่ได้เป็นที่ปรึกษาแต่ตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการดูแลสหกรณ์ วัดจันทร์จำกัดสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทย ทูลเชิญท่านเสด็จมาเพื่อที่จะเปิดอนุสาวรีย์กรมหมื่นพิทยากร กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ซึ่ง อาจารย์กนกศักดิ์ลิขิตไพวันเป็นแม่งานในการสร้างพระบรมอนุสาวรีย์โดยไม่ได้ใช้เงินหลวง สักบาทเดียวนะครับผมร่วมกับ ดร.ประภาสงามสงวนแล้วก็ดร.กัญญา งามสงวนท่านเป็นประธานแล้วก็เป็นผู้จัดการ แล้วก็กรรมการทั้งหมดแล้วข้าราชการ ร่วมกันสร้างพอสร้างเสร็จก็ทูลเชิญท่านมาทำพิธีเปิด โอกาสนั้นผมก็ได้มีโอกาสรับเสด็จโอกาสถวายงานต่อพระองค์ท่าน เราเตรียมงานกัน คือจะมี ข้าการส่วนพระองค์มาแนะนำ ให้ทำนู่นทำนี่เตรียมที่จะรับเสด็จท่าน จะมี ดอกไม้จะมีอะไร ข้าการในส่วนพระองค์ก็บอกว่าเอาเท่าที่มี อันไหนที่มีอยู่แล้ว ก็มาทำความสะอาดไม่ต้องซื้อใหม่ พระองค์ท่านไม่ต้องการให้สิ้นเปลืองเงิน นะ เราก็ทำตามที่ข้าการ ส่วนพระองค์ แนะนำ ปรากฏว่า พอผู้ว่าราชการจังหวัดมา ก็จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ พอแม่ทัพมาก็จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ แล้วไม่ได้เอาเงินมาให้ด้วยนะเงินของสหกรณ์วัดจันทร์ทั้งสิ้น เปลี่ยน ทั้งที่ ผู้ว่าหรือแม่ทัพก็ไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้อง ในการเชิญพระองค์ท่านเลยสหกรณ์วัดจันทร์ อาจารย์กนกศักดิ์ลิขิตไพวันเป็นคนร่างหนังสือเชิญ ไม่ได้ผ่านใครเลย นั่นแหละครับ ก็ทำให้วุ่นวายแล้ว มีการปูพรมแดง จาก ถนน มาถึงภายในบริเวณงาน พระองค์ท่านลงจากรถ ไม่ได้เดินพรมแดงครับ เดินข้างๆพรมแดง แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิธีรีตอง มากมายท่านแบบสบายๆท่านไม่ได้ ระเบียบอะไรให้มันวุ่นวายมากมาย นั่นแหละครับ คือพระองค์ท่าน ไอเด็กส้นตีนพวกนั้นมันไม่เคยรู้หรอกครับมันเพิ่งโตมา เพิ่งหมดฝนเนี่ยแหละ ไม่เคยรู้แล้วมันก็มาทำกิริยามารยาทที่ต่ำทรามต่ำตะถุนเช่นนี้ แล้วก็ยังมี ผู้หลักผู้ใหญ่ ถือหาง อยากให้พวกมึงแหกตาดูงานตรุษจีน ว่าคนจีนที่เยาวราชเขาต้อนรับพระองค์ท่านอย่างไรบ้าง คนจีนที่เยาวราชนั่นแหละครับเป็นโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึง นะ เป็นยังไง มึงเห็นไหม แล้วมึงก็ยังมาจัดงานอีกนะจัดงานเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดถึงมาจัดงานมีสสด้วยก้าวไกลไปร่วมงานมันด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับผมไม่เห็นด้วยกับกลุ่มสปปส.ที่จะไปขู่อาฆาตไปอะไรบ้านเมืองนี้ พวกมึงไม่ได้มาใหญ่โตอะไรมันทำผิดผมเห็นด้วย แต่ต้องใช้วิธีการตามกฎหมาย มึงจะมาใช้ศาลเตี้ยไม่ได้มึงเป็นใคร แล้วพระองค์ท่านก็ไม่โปรดด้วยถ้าเห็น กิริยามารยาทอย่างมึงอ่ะ ที่ไปขู่เขา จะเขาโยน จากสะพานมั่งจะอะไรมั่งไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องละ จะบอกให้ อ่ะ เขามีวิธีการตามกฎหมายก็จัดการไปตามกฎหมายไปสิ แต่มันต้อง action act hard หน่อย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่แต่ เงียบกริบแม่งรัฐมนตรีแม่งไม่มีใครออกมาพูดเลย มีคุณชาดาไทยเศรษฐ์คนเดียว นอกนั้นเงียบสนิท แม้แต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐายังอ้อมอ้อมแอมแอม โอ้ยดูแล้วก็เหนื่อยใจ นะครับ ต้องจัดการให้สิ้นซากแล้วผมจะฝากพรรคก้าวไกลไปด้วยนะเลิกฮะ ที่จะแก้ไข112อ่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ใช่14ล้านคนนะเว้ย มันมี66ล้านคนตอนเนี้ย เห็นด้วยกับมึง14ล้านคน แต่ที่เหลือมันเยอะกว่า14ล้านคนนะเว้ย แล้วยังไงมันก็แก้มาตรา112ไม่ได้หรอกเข้าไปในสภาก็ตกสวแม่งก็ไม่ยอมหรอกแม่งก็ตกอยู่ดีแล้วมึงจะเอามาพูดทำไม เรื่องนี้ทำไมไม่เข้าใจวะทั้งที่มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว เพื่ออะไรมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า นะ นั่นแหละคือเรื่องราวที่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้ คนที่เขา อยู่เฉยๆนิ่งๆ เขาจะออกมา แสดงความไม่พอใจ กับไอ้อี พวกนี้ พวกมึงมีแม่งถึง20คนหรือเปล่า มีถึงหรือเปล่า นะอย่าคิดว่า พรรคก้าวไกลจะช่วยพวกมึงได้นะ ตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลยจะบอกให้ คลิปนี้ก็อยากจะฝากผู้เกี่ยวข้องทุกคนว่ามึง หยุดเถอะ มึงหยุดได้แล้ว ทั้งไอ้พวกเด็กส้นตีนนี้แล้วก็ทั้งพวก ไอ้ผู้ที่หนุนหลัง หยุดเถอะ เชื่อกู ครับผม อ่ะ มาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เล่มละ290 บาท ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมแต่งขึ้นมาเองเป็นเรื่องราวของ องค์เทพ ทั้งหลายคาถาบูชา เครื่องสักการะ การขอขมาการบนบานศาลกล่าว ที่ถูกต้องถูกพิธี ราคา 290 บาทนะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยามครับ ผมร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาสร้างขึ้นมา ปลุกเสก3วาระครับวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑป ให้บูชา290 บาทเช่นกัน พุทธคุณก็คือสร้างเสริมบารมีครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็มีบ๊วยสามรสครับ อร่อยมากๆเลยรสกลมกล่อมกำลังดี หวานมันเค็ม นะครับภายใต้แบรนด์มากินกันบายกิจ2กระป๋อง190 บาท พระ กันได้ นะครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้